กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับกกพ.ค่ะลดค่าไฟลง 13.60 บาทต่อเดือนมีผลรอบบิลเดือนมกราคม 2566 เป็นต้นไปซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกระทรวงพลังงานชี้แจงว่าประเด็นดังกล่าวนี้เป็นความจริงค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานสำนักงานกกพ.เนี่ยเขาได้เปิดเผยนะครับว่าค่าบริการรายเดือนสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ารายเล็กกิจการขนาดเล็กและกิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตรมีผลบังคับใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับโดยจะได้รับส่วนลดค่าบริการรายเดือนในอัตราใหม่ก็จะมีผลในรอบบิลของเดือนมกราคมนี้แหละครับเป็นต้นไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาเขาได้ประกาศแล้ว และทั้งนี้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้พิจารณาทบทวนอัตราค่าบริการรายเดือนที่ผ่านมา ก็มีมติเห็นชอบให้มีการปรับอัตราบริการรายเดือนตามต้นทุนการจดหน่วยพิมพ์บิลที่การไฟฟ้าสามารถลดได้จริงเพื่อให้มีความเหมาะสมครับนอกจากจะเป็นธรรมต่อผู้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ยังสามารถช่วยลดค่าครองชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้า 3 ประเภทค่ะประกอบด้วยประเภทบ้านอยู่อาศัยใช้มากกว่า 150 หน่วยปรับใหม่นะคะเป็น 24.62 บาทต่อเดือนกิจการขนาดเล็กแรงดันต่ำปรับใหม่เป็น 33.29 บาทต่อเดือนและกิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตรอัตรา TOU ปรับใหม่ 204.07 บาทต่อเดือนค่ะทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกระทรวงพลังงานสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.erc.or.th หรือโทรที่ 1204 อีกหนึ่งเรื่องแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะใจความว่าวิธีการทำเครื่องดื่ม CDS มาจาก Chlorine Dioxide Solution เขาบอกว่าสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ทุกชนิดเป็นชมัยพรนี่เอะใจตั้งแต่คลอรีนแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่าประเด็นดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่มีข้อมูลวิชาการที่สนับสนุนหรือพิสูจน์นะครับว่าเครื่องดื่มคลอรีนไดออกไซด์ solution นั้นมีความปลอดภัยและสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ทุกชนิดตามที่เขากล่าวอ้างนะครับทั้งนี้ทางอย.เนี่ยอนุญาตให้ใช้คลอรีนไดออกไซด์เป็นสารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในผักและผลไม้เฉพาะการผลิตระดับอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับและห้ามใช้ในผักผลไม้ที่บริโภคสดในปริมาณสูงสุดไม่เกิน3มิลลิกรัมต่อลิตรก็จะคำนวณเป็นคลอรีนไดออกไซด์ทั้งสิ้นนะครับแต่ไม่เคยมีการอนุญาตให้ใช้คลอรีนไดออกไซด์ solution เป็นอาหารที่ใช้บริโภคโดยตรงนะครับ
ดังนั้นขอให้ประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวค่ะขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข www.fda.moph.go.th หรือโทรที่ 02 590 707000 ได้ในเวลาราชการนะคะคุณผู้ชมสรุปว่า1เรื่องก็คือเรื่องชัวร์ก็คือทางกกพ.ที่มีการลดค่าไฟลงนะคะก็จะมีผลรอบบิลเดือนนี้เลย
ค่าไฟ ครับ
สำหรับผู้ประกอบการต่างๆโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่มั่วก็คือเครื่องดื่มที่มีผสมคลอรีนไดออกไซด์ solution เนี่ยไม่ควรนะคุณผู้ชมแค่คลอรีนเนี่ยคือเราจะได้ยินเนาะในสระน้ำ
โอ้ย ค่ะ ใช่
คือมันไม่ควรเป็นของกินอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
ได้ยินชื่อแล้วอาจจะเอ๊ะแต่ถ้าเอ๊ะไม่ต้องกินนะคะคุณผู้ชม
นะใครที่เจอข่าวที่ไม่แน่ใจหรือว่าไปเจออะไรที่แบบเอ๊ะพิลึกพิลั่นนะครับลองส่งมาให้ทีมงานของวันใหม่วาไรตี้ตรวจสอบได้เลยนะครับ